งวด
งวดนี้แล้วอันที่ว่าอัน
โอ
เพิ่นบอกนั้นมื้อนั้นนั่น
้เออเออเออ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็
อืม
กระซิบใส่หูมันหักบ่แม่นยาก็สิบ่อยากมั่นใจ
หึ
มันบ่แม่นยาเด้ก็ยังว่า
กระซิบอยู่แต่ว่าบ่แม่นยา
แม่น เพิ่นก็ว่า643
อืม
643
เพิ่นบอกตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ตังนะคะ ก็หลังจากที่ติดตามแนวทางของน้องแอลนะคะ ก็จะมาติดตามตัวเลขแนวทางของ ยายยงนะคะ ของแม่ยงนะคะ แม่ยงฝันแม่นนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแม่ได้536นะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้เราจะมา ตามอีกนะคะ ว่าคุณแม่ฝันหรือยังนะคะ คุณแม่ก็เพิ่งมาจาก นาเมื่อกี้นะคะ เจ๊ตังก็เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่นะคะ
นี่มาอยู่ไสล่ะบ่เคยเห็นบาทบ่ได้ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะว่าจะได้กับแม่
อันบาทคำเม็กใช่ล่ะคำเม็ก
บัตรคำเมก เฮ้ย
คำเม็กกะสินเด้
บอกกระทั่งไปกระสินผู้แล้วคำเมก เข้าเจ้ามาหาแม่ติ
อืม
ป้าเข้าเจ้าคืออันหูจักหอดหมองหอดบอนแท้
จ้าง นำไปเลยเขาว่าเขาเบิ่งอะนะ
เขาเบิ่งโทรศัพท์นี่เขานำไปเลยติ
เขาเบิ่งโทรศัพท์ เมื่อคืนนี้นั้นไปโรงพยาบาลเกิด
จะไหน อย่าบอกคอยได้บ่ได้ยินเอาเอาดังๆ
บ่ไปโรงพยาบาลนั่น พาหลานไปหลานออกลูก
อืม
ไปหล่น ไปเห็นเขาเจ้าซื้อเลข
แน่ ไปเห็นเขาซื้อเลข
บ่เขาซื้อเลขหยังก็ เถอะอิหยังก็เขาเลขลาวนั่นไหม
เอาเลขเล่า
เลขลาวเออ
ตัวใด
เอ้ยเขาเจ้าซื้อเมื่อคืน
อ่า
ถือ
บอกถึงบ่ล่ะ
โอ้อันบ่ข้อยซื้อตามที่นั่นซื้ออัน208ข้อยซื้อ
อืม
มันก็มาซื้ออัน38ก็ว่า48นั่นมึง
อื
ซื้อกับหลานซื้อหลานซื้อให้กูบ่เคยซื้อยักแต่เจ้าสิซื้อแต่ได้มาแล้วมันไม่
ม
เดี๋ยวเงินข้อยเหลือน้อยๆหนึงเพิ่นน่ะ เมื่อคืน
อืม ค่ะ
ก็แม่นว่า48นั่นมันออก548เนาะ แม่นอยู่บ่
ค่ะ แมน
เลขลาวน่ะ <laughs> บ้านคำเมกมานั่น เมกเจ้าอยู่ไสเมกกสินเขาว่า
ค่ะ
เขาไปเบิ่งนั่น
เขาเบิ่งในคลิป เขาเลยตามมาเขาตามหาแม่ยงเลยบ่ค่ะ
เขาตามมา อัน เขาก็เลยว่าอันยายบ่ได้ ยายพันได้ยายบ่ได้ไปขอนำ ต้นไม้ต้นตอกโอ้
ก็คือเก่งแถไปหอดทุ่งนาเลยบ่แม่
ทงหน้าเลย
ค่ะ
ผัวกับเมีย
เขาเจ้าก็สิถามอยู่นี่แหละเนาะ
สิถาม
อืม
แล้วก็ไปสงสัยถามละ
อืม
หลานสาวอยู่อันเด้อเขาจังตรงเพราะว่าหลานสาวอันขายหมักแตงโมอยู่อัน
เป็นจั่งใดบัดนี้แม่ฝันอยู่บ่รึจั่งใดฝันใหม่ฝันเก่าบ่
บ้าน บ่ได้พัน แต่อัน
ฝันแต่หนูมาหาหั่นบ่
พันแต่
โอ้
พันโตอยู่พันว่าจังซี่
ฝันว่าจั่งใด
พันว่า คันบ่ถึงวันนี้ก็งวดหน้าเด้อครับ
โอ้สิเป็นคือเก่าอีกแล้วบ่แม่
เป็นคือเก่า
หมายความว่าถ้างวดนี้บ่เข้าก็คือให้ตามไปงวดหน้า
งวดหน้าล่ะว่าบ่ให้เสียใจล่ะว่าเมื่อก็มีพ่อใหญ่ เวทเพิ่นคือว่าแต่ว่าจังได๋ล่ะว่าเนาะ เพิ่นว่า
อืม
คันบ่ถึงงวดนี้ก็งวดหน้า เพิ่นเว้านั่นเว้าเป็นหัวหัว
อืมๆเว้าแล้วก็เทิงหัว
เว้าแล้วก็ยิ้มเปยยิ้มเปยว่าแม่นมัน้สิเข้าอีกบ่
โอ ย เวลา FC มาผัด สิมายิ้มเป้ยยิ้มเป้ยจั่งใดน้อบอกเพิ่นแหน่ FC ติดตามบ่แม่นน้อยเด้อ
บ้านนี้ บ้านคำเมฆเขาไปนั่น ก็เลยเขียนไว้อยู่เด้
ค่ะ
เด้อเขาเจ้าเห็นในตาเขาได้อันแต่ว่าข้อยนำบ่ทันเห็นอยู่เด้
ค่ะ อืม เพิ่นเขียนไว้หมายความว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ต้นกล้วยบ่
เพิ่นเขาไปเบิ่งในต้นกล้วยเพิ่น
เบิ่งมื้อนี้บ่
เบิ่งมาเลย
โอ
ใช่เนาะ
้ แสดงว่าFC แม่ยงตามไปถึงทุ่งนาแล้ว แล้วก็ไปส่องตัวเลขที่ต้นกล้วยบ่แม่
ต้นกล้วย
เพิ่นเห็นจักตัวแม่
เพิ่นนั่นเพิ่นถามเพิ่นว่ายายเห็นอยู่บ่ยายบ่ทันเห็นหยังเขาว่า
ค่ะ อืม
อันนี้นั่น ดีดีตัวเขาเห็นเขาอยากบอกเขาอยู่ดอกอันตัวนี้นั่นคอยว่าเพิ่นเขาก็มาสิบใจ อันนี้นี่เขาเห็นอันเขาเห็นอัน
หืม 643 208
แต่ว่าอันนี้นั่นเขาเห็นอยู่คอยบอกผัวเจ้าอยู่ว่าอัน50 แต่ว่าเขาเบิ่
โอ้ 50
งที่นี่เขาเห็น
โอ้ หมายความว่าของแม่นี่เห็นแต่50
เห็นแต่50กับอันนี้เห็นแต่50อันนี้เพิ่นกระซิบแต่มื้อนั้นอันนี้ของเขาอันนี้ก็ของเขาเขาว่าเขาเห็นอัน
อ๋อเสียงกระซิบ อืม ค่ะ เดี๋ยวนะพี่น้อง
อ้าว
อ่ะแสดงว่ากะสิมีตัวเลขเพิ่มเติมเนาะแม่เนาะ
ของ จ้า
เมื่อนั้นนี้แม่บอกเจตังไปนะคะท่านผู้ชมที่คลิปแรกที่ลงไปเนี่ย643
643เท่านั้น
งวดที่ผ่านมา ย่าเพิ่นเข้าฝันนั่น536
หา
536เข้าสามตัวเนาะ
จะ เขาสามตัวจ้ะ
งวดนี้เพิ่นให้มา
เพิ่นให้
643
43
บัดนี้ แม่ยงเห็นอยู่ต้นกล้วย
50
50
เออ ตาข่อยได้อันบาดนี้
บัดนี้เอฟ ตาแม่
ซุมมาใหม่อันนี้ซุมคำเมก
FC ตามมาฮอดทงหน้า
บาดคำเมกอันคำเมกกสินเขา
โอ้บ้านคำเมกทางไปกาฬสินธุ์
เห็น
เพิ่นส่องอยู่ต้นกล้วยแม่นบ่ค่ะ
เขาก็ลุมแน่ลุมแน่ บังคักคักบังคักคักข่อยว่า
208แล้วก็93และ51พี่น้อง นี่จะเป็นตัวเลขนะคะ
อันนี้เขาเห็นอัน
เดี๋ยว เขียนให้ไหมเนาะแม่เนาะจะได้ให้
เขียนไว้
FC เนาะวันที่ไปนำเนาะ
เออ เออ
เขียนให้ชัดๆเอาตัวนี้แหละไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ FC ก็ตามมาฮอดพี่เลยบ่แม่
หวาน รู้จักกู
เจ้าคือคนดังแท้ <laughs> เดี๋ยวนะคะ
จักล่ะ จัก
อันนี้ของแม่ยงจะมีแค่3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างของแม่เนาะแม่เนาะอันนี้เนาะ
จ้ะเออเท่านี้ของข่อยไว้
เนาะ อันนี้จะของแม่ยงเด้อันนี้จะเน้นไปเท่านี้ งวดวันที่1 เมษาใช่ไหมแม่
จ้ะ เขาให้นะแม่ให้เขาเฮตึมตึม
ให้เขาเนี่ยเถอะเฮ้ยอย่าว่างวดหน้าเถอะเอางวดนี้แหม่ ไม่ไปว่าฮอดงวดหน้า
<laughs>
มันโดนโพดงวดหน้า FC ได้เลขมาเขาก็มักนำอยู่ หันนะ
เออ
ไม่ว่าจังได เราความฝันให้ FC ฟังกระดูอันเก่าหัน แม่
พันงวนยังงวน
งวดนี้แล้วอันที่ว่าอัน
โอ
เพิ่นบอกนั่นมือนั่นนั่น
้เออเออเออ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ กระซิบใส่หูมันหักบ่แม่นยาก็สิบ่อยากมั่นใจ
หึ
เพิ่นบ่แม่นยาเด้ก็ยังว่า
กระซิบอยู่แต่ว่าบ่แม่นยา
แม่น เพิ่นก็ว่า643 643
เพิ่นบอกตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวของหนู ขายยังเลย
643นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชม643เด้อพี่น้องอ่ะอันนี้เป็นเอาทีละกล้องเด้อท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะของแม่ยงนะคะ เอาทีละกล้อง ตัวเลขนะคะของแม่ยงฝันนะคะจะเป็น643แล้วก็เห็นที่ต้นกล้วยจะ50นะคะ ส่วน FC นะคะที่เดินทางมาจากบ้านคำเม็กนะคะทางไปกาฬสินธุ์เนาะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ ติดตามมาหาแม่ยงนะคะ ถึงทุ่งนานะคะ ได้ตัวเลขนะคะที่ส่องมาจากต้นกล้วยนะคะ208 93 แล้วก็51แม่นอยู่บ่แม่
แม่น
โอ้เพิ่นเห็นตัวนี้เลยบ่แม่
เพิ่นเห็นตัวนี้เพิ่น มึงคักๆเด้อมึงคักๆเด้อเขาว่า
เห็นคักบ่
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ออกมาบอกว่า อันผมเห็นตัวนี้เพิ่นว่าเขามาสามคนว่า
ค่ะ เห็นตัวนี้
เห็นตัวนี้ผู้หนึงนั่นว่าอัน ข้อยเห็นนั่น93ล่ะ ผู้หนึงนั่นโซกันว่าเขานั่นว่าหาหนึ่งเพิ่นว่าแล้วแต่เต้าไปเด้อ
ค่ะ แล้วแต่ตาเนาะแม่เนาะ แต่สำหรับของแม่ยงนะคือยืนยันตัวเดียวก็คือ643เท่านั้น
643
ส่วนต้นกล้วยนะแม่ก็ไปส่องอยู่เห็น 50นะคะ
ไปซองหาศูนย์
ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นของ FC นะคะ ที่ส่องแล้วก็บอกแม่ยงนะคะ ก็ให้ FC ดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ เนาะแม่เนาะ
จ้า มาฮื้อมันออกเนาะ
แมน
มื้ออื่นนี่
ค่ะ
คนลบออกลบเข้าประตูแล้วมื้ออื่น
แม่นแล้ว เหลือแค่วันเดียวเด้อพี่น้องนะคะ แต่ว่า เพิ่นก็มาซิมใส่คักเนาะ
ซิมแซ่ค่ะ หวดวางหันมันน่ะ เพิ่นก็บอกว่าอัน56 536 536
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดนี้นี่บอกตัวใดก็แม่
งวดต้นนี้เพิ่นก็บอกว่า643 643บอกสองขวบกึกกึกกึก
งวดนี้ก็คือบอกแค่ตัวเดียว
บอกตัวเดียวบ่ได้บอกหลายโตซับบอกเดียว643 643แล้วก็เมื่อเลยแหละ
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ